行け。
終わりね。邪魔をするな。欲張れ。
蒼月よ、永遠なる。と。や。はっ、ふっ、さ、はっ、はっ、さ。
渚の凛。
痛がっちゃいない。さあ、糸よ、工作せよ。
難攻不落。
凛夜に永遠の安寧を。清風の祝福。せ、ほ、よ。
しっかり立ってな。
捕まえた。終わりね。
頑張れ。おとなしくしな。
はっ、ふっ、やっ、ふっ、はっ。皆に祝福あれ。
と、
やっ、さあ、かかれ。皆のために祈ろう。
どの目が出るかしら。しっかり立ってな。
はっ、さ、清風の祝福を。だ、さ、せ。
อ่ะมาเช็ค test one two three เช็คเช็คโอเค เสียงจ่ายเข้าตามปกตินะครับเดี๋ยวก็ตามนะ สวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามาดูสดและย้อนหลังใน part ของไลฟ์นี้ วันนี้คุณก็จะอยู่กับ channel ของ XERONUMBER กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยในครั้งนี้ก็เป็นเหมือนทุกสัปดาห์นะ หลังจากที่ patch Luna One เข้าเราก็จะมาเจอกันทุกวันพุธนะครับ เนื่องจากคอนเทนต์ตัว part ของ Weekly เนี่ย ที่เราไปเจอโคลามิน่ามารีนะครับ เป็นบันทึกเคียงจันทร์ นี่เดี๋ยวเรารอสักประมาณ สิบ นาทีก่อนแล้วเราค่อยเริ่มทีเดียวนะครับ เพื่อป้องกันการตัดและจิปาถะอื่นๆนะครับ ก็ save save ไปเขียนนี้ cri rate tier สูงอยู่ ใช่ไหมนะสามทีอ่ะได้แหละ <coughs> สามสี่ที ลงเยอะอยู่ เอ่อ มีอะไรน่าใช้อีกบ้างไหมผมค่อยตีไปก่อน เพราะว่าช่วงนี้คือต้องค่อยๆฟาร์มแฟกขึ้นมานะครับกำลังนึกอยู่ว่าของเนเฟอร์ต้องเล่นอะไรวะ แต่จริงๆก็ใช้ทั้ง cri rate cri damage แหละ แต่อยากให้มันมีชำนาญธาตุติดอะไรพวกเนี้ยก็หาเอาที่ดูดีสุดแล้วกัน ลองนี้ก่อน นี่น่าจะใช้ได้กับหลายตัวอยู่ โอเค อันนี้โอเคอยู่ เจียได้ไม่เป็นไร แล้วก็ นี่ลงพลังชีวิตไม่เอา ฟื้นฟู ฟื้นฟู อันนี้ป้องกันเน้นเยอะไปหน่อย นี้ความแรงคีอัตราคีอันนี้ได้ โอเค อะไรวะ เหมือนก็ตุกไปแป๊บหนึ่งมะ ใช่ไหมนะ พลังโจมตีสูงเกินว่ะ ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาไปใช้กับตัวอื่นได้นะครับ <coughs> คือลงพลังโจมตีสูงอ่ะ มันจะไปดีอ่ะ พวกนี้เว้ย พวกที่เป็นของ กรณีพวกฟิน พวกอินเนฟาอะไรพวกเนี้ย เล่นได้ เล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวเขาเอื้อให้เล่นแบบนั้นด้วยแหละ มันมีเรื่องของการ convert ชิ้นนี้คือสวยมาก แต่ว่าออกไปป้องกันอ่ะ นี่ตัวละครสายป้องกันที่มาเล่นพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอ่ะ เอามา ดีไว้ก่อนแหละ ดีกว่าไม่มีใช้ โอเค ค่อยๆไปนะครับ น่าถึงเวลาแล้ว ตอนนี้คงไม่นานนะครับ น่าจะแป๊บเดียว โอ้ รอบนี้น้องดักหน้าถ้ำเลยว่ะ ผมนึกว่าจะรออันนี้แล้วค่อยเดินเข้านะครับ น้องมาเองเลย
こんにちは。
เออ แปลกใจเหมือนกันนั้น เหมือนน้องมารอเราว่ะ มันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
あれ、出かけるのか？
ไพมอนถามนะครับว่าโคลัมเจาะไปข้างนอกเหรอ
うん。ライアーの修理に。
น้องบอกว่าเขาเจาะไปซ่อมพินนะครับ
え？
มันคืออะไรวะ พินไหนเนี่ย
月霊のライアーが壊れてしまったの。
อ๋อ น้องบอกว่าพินของผู้จันทาตัวหนึ่งมันพัง
すごく大事にしてたから、修理してあげようと思って。
แล้วมันรักพินตัวนี้มาก ก็เลยอยากช่วย ช่วยซ่อมนะครับ
月霊って多彩なんだな。
ไพมอนบอกผู้จันทามีความสามารถหลากหลายกันจังดีเนาะ รอบที่แล้วเราเจอตัวที่เขาวาดภาพใช่ปะ มันจะเป็นภาพปกที่ผมใช้อะครับ อันนั้นอะแล้วก็ภาพตอนน้องแบบนั่งกินเครื่องเส้นประมาณนั้นอะ กินเครื่องเส้นก็พูดก็แปลกๆ เอากินประมาณกินของถวายอย่างนั้นนะครับ
うん。よくここでライアーを弾いてるよ。たまに私も一緒に歌ってる。
อือฮึ อ๋อนี่ นี่คือเหตุผลใช่ไหมเนี่ย น้องบอกว่าตัวผู้จันทาตัวนี้ชอบดีดพินนะครับ แล้วบางครั้งเขาก็ร้องเพลงไปด้วยกัน ก็คือเหมือนมีแบบวงดนตรีส่วนตัวประมาณนั้นป่ะ
前から思ってたけど、お前、月にすごく優しいよな。
ไมมอนบอกฉันรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้ว เธอนี่ชอบตามใจพูดจันทาจังนะ
ええ。あの子たちは
น้องบอกพวกมันอยู่เป็นเพื่อนฉันตลอดแถมยังชอบเอาของสนุกสนุกกลับมาให้ด้วย
ずっとそばにいてくれるから。それに、面白いものを見つけたら、わざわざ持ち帰ってくれるの。
นักเดินทางบอกเรามาเคยบอกว่าการอยากให้เทพจันทามีความสุขคือนิสัยตามธรรมชาติของผู้จันทา
でも、どうやって修理なんかするんだ？
ไพมอนถามนะครับ
人に姿を見られちゃまずいだろ。
ตัวโคลัมจะซ่อมพินยังไง เธอบอกว่าตัวเองถูกคนอื่นเห็นไม่ได้ไม่ใช่หรอ
えっと、前は動物や月霊に頼んで
โคลัมบอกเมื่อก่อนฉันจะขอให้สิ่งมีชีวิตตัวน้อยหรือพูดจันทา
職人さんの家の入り口に置いてた。
เอาของที่จะซ่อมไปวางไว้หน้าบ้านของช่างฝีมือ
職人さんが気づいたら、ついでに修理してくれるんだけど、
พอช่างฝีมือมาเห็นเขาก็จะซ่อมให้แต่บางครั้งก็ต้องรอหลายวันกว่าเขาจะมาเห็น
気づくまで数日かかることもある。
なんか大変そうだな。
ก็คือเหมือนเป็นลูกค้านิรนามปะเอาไปวางน่ะ เราบอกให้พวกเราจัดการให้เอง
うーん。
อันนี้คงไม่ปฏิเสธใช่ไหม
安心しろ。オイラたちが持ってったら今日中に仕上がるかもだぜ。
ไพมอนบอกไม่ต้องห่วง ถ้าเราไปที่นั่นอาจซ่อมเสร็จวันนี้เลยก็ได้
じゃあ、お言葉に甘えて、
อ่ะ น้องตอบรับนะครับเขาขอบคุณมานะ
ありがとう。
いいっていいって。それで、どの職人を訪ねたらいいんだ？
ไพมอนบอกไม่ต้องเกรงใจ ว่าแต่ปกติเธอเอาไปวางไว้หน้าบ้านช่างคนไหนน่ะ
名前は知らないけど、家の前に大きなロボットアームがあって、
โฮลัมบอกฉันไม่รู้ชื่อเธอคนนั้นหรอก
ホラ貝みたいな丸い家に住んでる人。
หน้าบ้านเธอมีแขนกลขนาดใหญ่ เธออาศัยอยู่ในบ้านทรงกลมที่เหมือนหอยสัง ไอโนะปะเนี่ย น่าจะใช่นะครับ
中からクルムカケの香りがすることもあるよ。
โฮลัมบอกแถมมักจะมีกลิ่นหอมของคำคาเกะลอยมาข้างในด้วย เอ่อ ลอยมาจากข้างในไอโนะแน่นอนนะครับ ถ้าแบบเนี้ย คำคาเกะมันเป็นขนมที่ปกติแล้วทางอินเดฟาเขาจะอบให้ตัวไอโนะ แล้วไอโนะชอบมากด้วยนะ ต้องไปทางนั้นสินะ เดี๋ยวเราคุยกับน้องนิดนึง
もしかして知り合いなの？じゃあ、
โฮลัมบอกดูเหมือนพวกเธอจะรู้จักช่างฝีมือคนนั้นสินะ
待ってる。
ฉันจะรอพวกเธออยู่ที่นี่ละกัน แสดงว่าสมัยก่อนก็คือโคลัมก็ไปวางวะ ไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ น่าสนใจนะ ก็คือเคสนี้เขาก็เอาของไปวางเป็นเหมือนแบบคอมมิชชั่นพิเศษใช่ไหม ให้ซ่อมนะ แล้วปกติทางนั้นเขาตอบแทนด้วยอะไรวะ หมายถึงโคลัมแบบตอบแทนอะไรน้องอะเวลาที่เอาของมาให้ซ่อมแบบเนี้ย ด้วยนิสัยเจ้าตัว เจ้าตัวน่าจะทำอะไรสักอย่างให้นะ โดยธรรมชาติอะ อุ๊ย เดินเข้า quest อ่ะ นี่เวิร์กช็อปของไอโนะ
いるか？
อยู่ไหมเนี่ย เหมือนกำลังยุ่งเลยนะเนี่ย
こんにちは。
に会いに来てくれたってことは、きっとお菓子を持ってるんだよね。
อืม ไอโน่บอกสวัสดีเอาขนมมาเยี่ยมไอโน่เหรอ
そう言うと思って、じゃじゃーん、
ไพมอนบอกนึกแล้วต้องพูดแบบนี้เอาไปสิเราเตรียมไว้ให้เธอระหว่างทางมาโดยเฉพาะเลยแหละ
ちゃんと持ってきたぞ。
早くちょうだい。イネファがもうすぐ帰ってくるの。
<coughs> ไอโน่บอกรีบเอามาเลยอีกเดี๋ยวอินเดอร์ฟาจะกลับมาแล้ว อ๋อก็คือต้องรีบกินใช่ไหมไม่งั้นจะโดนห้ามนะครับ แต่จริงๆแล้วตามหลักอินเดอร์ฟาทำถูกนะต้องควบคุมการกินของหวานนะครับไม่งั้นเป็นเบาหวานได้นะไอโน่บอกงั้นวันนี้เราจะเล่นอะไรกันดี
今日は何して遊ぶ？
ひひ、実は
ไพมอนบอกอันที่จริงเรามีเรื่องอยากขอให้ไอโนะช่วยน่ะ
アイノに頼みたいことがあるんだ。
อ่ามีพินมาอันหนึ่งนะครับอุ้ยทำไมทำหน้างั้นนะ
うわっ、こ、こ、これ以上近づけないで。そんな怖いもの。
ไอโนะบอกเอาของประหลาดนั่นไปไกลๆเลยนะ
変なもの？
ไพมอนบอกของประหลาดหมายถึงพินอันนี้น่ะหรอ
このライアーのことか？
言ったでしょ。科学や機械で説明できないことは苦手なんだってば。
บอกแล้วไงฉันเกลียดสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์และหลักกลศาสตร์
このライアー、
พินนั่นชอบโผล่มาที่หน้าบ้านฉันประจำแต่ทุกครั้งที่ซ่อมเสร็จมันก็จะหายไปอย่างลึกลับ
数日おきに玄関先に現れて、修理してるうちにいつの間にか消えちゃうの。
อ๋อ
お、
โอเคโอเค
お化けの仕業とか、
ไอโนบอกฉันไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนั้นหรอกนะน้องไม่รู้ใช่ไหมว่ามีคนมาเอาเนี่ย
そんなの信じないから。
えっと、
ไพมอนบอกดูเหมือนจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ
ちょっと誤解があったみたいだな。
誤解？
เข้าใจผิดเหรอเราบอกว่านี่เป็นพินของเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนคนนี้กลัวคนแปลกหน้าน่ะ เราบอกไปนะครับ
でも、あいつに悪気はないんだ。
ไพมอนเสริมบอกเธอคนนั้นไม่ได้มีเจตนาร้าย
こっそり持ち帰ったのには理由があって。
เธอมีเหตุผลที่ต้องแอบเอาไปน่ะ
本当？嘘じゃないよね。
ไอโน่ถามนะครับว่าจริงเหรอพวกเธอไม่ได้หลอกฉันใช่ไหม คำตอบคือไม่ไม่ได้หลอกจริงๆ
じゃあ君たちを信じて
ไอโน่บอกฉันจะเชื่อพวกเธอและซ่อมให้อีกครั้ง
もう一回見てあげる。今度はバッチリ直すから。
คราวนี้จะซ่อมอย่างละเอียดเลย
ちょっと待ってて。
ไอโน่บอกให้รอก่อนนะครับรอตรงนี้
アイナのやつ頼もしいな。謎のお届け物に怖い思いをさせられてかわいそうだったけど。
เอ้าโคลัมมาจากไหนเนี่ยไพมอนบอกไอโนะนี่พึ่งพาได้จริงๆแต่ก็น่าสงสารเหมือนกันที่ต้องตกใจกลัวเพราะมีของที่ไม่รู้ที่มาถูกวางทิ้งไว้หน้าบ้าน
お礼をしないと。
อ่าโคลัมบอกต้องตอบแทนเธอซะหน่อย
そうだな。
เฮ้
うわ、なんで
ไพมอนบอกทำไมจู่ๆเธอถึงโผล่มาที่นี่ล่ะ
お前がここにいるんだよ。腰が抜けそうになったぞ。
ตกใจหมดเลย
これを渡したら帰る。
ฉันเอาของมาให้พวกเธอน่ะเดี๋ยวก็กลับแล้ว
お、
มันคืออะไรเนี่ย
なんなんだ？
職人さんへのお礼にって、月霊が集めた
สมบัติที่พูดจันทารวบรวมมามันอยากขอบคุณช่างคนนั้น
宝物。彼女が好きそうだからって。
และคิดว่าเธอคนนั้นน่าจะชอบ คืออะไรวะเนี่ย
うわー、変なパーツがいっぱいあるぞ。
ไพมอนบอกมีชิ้นส่วนแปลกๆเยอะเลย
ちゃんとアイナに渡しておくからな。
เอาเถอะพวกเราจะรับไว้แล้วค่อยให้เอาไปให้ไอโนะทีหลัง
帰るときは人に見られないように気をつけてくれよ。
ไพมอนเตือนนะครับบอกระหว่างทางกลับอย่าให้ใครเห็นล่ะ ทันไหมเนี่ยอินเนฟาวิ่งมานู่นแล้ว
お、どうしたんだ？
นักเดินทางพยายามชี้นะครับ ไม่ทันแล้ว เอา
比較中。
กำลังเปรียบเทียบความคล้ายคลึง
比較って何とだよ。
ไพมอนถามว่าเปรียบเทียบกับอะไรนะครับ
ナドクライの月の心臓との類似度
มีความคล้ายคลึงกับรูปปั้นเทพจันทราน็อตคาย
きゅうじゅうごパーセント。
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราบอกต้องมีข้อผิดพลาดแน่ๆอินเนฟาบอกขอบเขตความผิดพลาดค่อนข้างแคบ
誤差は極めて小さく、信頼できる推論です。
ข้อสรุปที่ได้จากการสันนิษฐานมีความน่าเชื่อถือ
終わったよ。
ว่าไม่ทันแล้ว
これでもう二度と壊れないはず。
ไอโนะบอกซ่อมเสร็จแล้วคราวนี้คงไม่พังแล้วล่ะ
もらったお菓子聞いては。
แล้วขนมเมื่อกี้แล้วเขาตกใจนะครับที่อินเนฟาโผล่มาก่อนเนาะ
もらった、
อินเนฟาถามว่าว่าไงนะ
何ですか？
も、もらったパーツ、すごく役に立ったよ。
ไอโนะบอกชิ้นส่วนชิ้นส่วนเมื่อกี้ใช้งานได้ดีเลย ก็คือเปลี่ยนเรื่องไปนะครับ อินเนฟาบอกเกิดอะไรขึ้นวะ
あ、その人は誰？
ไอโน่ถามว่าคนที่อยู่ข้างหลังคือใครหรอ ไม่ทันแล้ว เราบอกคนที่ขอให้ช่วยซ่อมพินไง
あのお姉さん、どこかで見たことあるような。
ไอโน่บอกรู้สึกคุ้นๆแฮะ เคยเจอเธอที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
まいっか。
ช่างเถอะไม่สำคัญหรอก
そんなことより、
ขนมที่ไปมอนให้มาฉันซ่อนไว้เรียบร้อยแล้ว
パイモンからもらったお菓子ちゃんと隠しとかないと。
ก็คือน้องไม่ได้ห่วงเรื่องอื่นเลยหรือห่วงเรื่องขนมก่อนใช่ไหม
その通りだぞ。
อืมอืม
あと、このパーツ、こいつからお前にって。
ไปมอนบอกใช่แล้วชิ้นส่วนพวกนี้เธอก็เป็นคนเอามาให้เหมือนกัน
修理のお礼だってさ。
เพื่อเป็นการขอบคุณที่ไอโนะช่วยซ่อมพินน่ะ
え、見せて見せて。うわ
ไอโนะบอกขอดูหน่อย
ー、どれもレアな年代物だ。
ว้าวมีแต่ชิ้นส่วนเก่าหายากทั้งนั้นเลย ให้จริงๆเหรอ
本当にもらっていいの？また修理したいものがあったらいつでも来てね。
เอ๊ะ มันหมุนป่ะใช่ไหม ใช่ใช่มันหมุนนะครับ เอางี้ดูแล้วสภาพอะอาการนี้คือเหมือนมันกระตุกจากสาเหตุไหนก็ไม่รู้แหละ แต่เดี๋ยวผมเริ่มใหม่ให้เลยแล้วกันนะ เอาความชัวร์นะครับ อืม ยอมทำให้ไม่เป็นไร เอาความชัวร์ เพราะว่าไม่งั้นคือเกิดมันตัดขึ้นมาแล้วดูย้อนหลังลำบากอีกนะครับ หลักๆก็คือเรารู้แล้วเนาะว่าตัวส่วนของพินน่ะ ตัวของ ตัวโคลัมเองอ่ะอยากซ่อมให้น้องพูดจันทาใช่ไหม แล้วเสร็จปุ๊บก็คือเหมือนเขาก็มาวางหน้าบ้านไอโนแหละ แล้วเจ้าตัวก็ซ่อมให้ตลอดนะครับ อืม เหมือน เค บี เอส ตะกี้มันตกแบบแป๊บหนึ่ง น่าจะมาจากสาเหตุพวกอินเทอร์เน็ตอะไรสักอย่างนะครับ แต่เป็นของฝั่งผมเนาะ แต่ตะเกียเช็คแล้วรู้สึกว่าตัว แล้วน้องก็น่าเสียเลยพอเห็นพินอันนี้ สาเหตุเป็นเพราะว่ามันเป็นพินที่จู่ๆแบบชอบมาอยู่หน้าบ้านน้องนะครับ
これ以上近づけないで、そんな怖いもの。変なもの？
ไม่รู้ใครเอามาวางแล้วก็ไม่รู้ใครเอาไป
このライアーのことか？
言ったでしょ。科学や機械で説明できないことは苦手なんだってば。このライアー、数日おきに玄関先に現れて、
ดูหน้าน้องดิ
修理してるうちにいつの間にか消えちゃうの。
เหมือนแบบเป็นเรื่องผีสางแบบ
お、
ตำนานเมืองอ่ะคุณเจอแบบนี้บ่อยๆผมก็สยองนะ
お化けの仕業とか、そんなの信じないから。
จริงๆถ้าโคลัมเขาทิ้งโน้ตไว้ให้หน่อยก็จะดีมากนะครับ
えっと、ちょっと誤解があったみたいだな。
誤解？
อืม เราบอกเป็นพินของเพื่อนคนหนึ่งแต่ไม่บอกว่าเป็นใครนะอันนี้
でも、あいつに悪気はないんだ。こっそり持ち帰ったのには理由があって。
本当？嘘じゃないよね。
อืม
うーん。じゃあ君たちを信じてもう一回見てあげる。今度はバッチリ直すから。ちょっと待ってて。
アイノのやつ頼もしいな。謎のおとろけ者に怖い思いをさせられてかわいそうだったけど。
อ่ะในนี้ใกล้ต่อจากที่เดิมแหละ ก็คือคุยกันเสร็จว่าไอโนะเดี๋ยวเขาซ่อมให้ใช่ไหม แต่ก็รู้สึกสงสารเจ้าตัว สงสารตรงที่จู่ๆก็มีของมาวางหน้าบ้านแล้วเขาก็กลัวนะครับ
お礼をしないと。
โคลัมก็โผล่มาบอกว่าอยากตอบแทนน้องไอโนะเนาะ เขาก็เลยเอาของมาให้
そうだな。うわ、なんでお前がここにいるんだよ。腰が抜けそうになったぞ。
เนี่ยแต่นิสัยเดิมก็ยังอยู่นะ เพราะว่าเอเลกิโนสมัยก่อนน่ะไปเล่นกับน้องเว้ยเข้าข้างหลังใช่ไหม
これを渡したら帰る。
ตัวโคลัมก็นึกว่าเล่นด้วย แกก็เลยเข้าข้างหลังทุกคนตลอดนะครับ
お、
เป็นส่วนใหญ่
なんなんだ？
職人さんへのお礼にって、
ตัวโคลัมเองก็เอาสมบัติที่พวกพูดจันทาเนี่ยเขารวบรวมมานะเอามาให้กับเรา
月霊が集めた宝物。彼女が好きそうだからって。
เพื่อที่จะวานเอาไปให้ไอโนต่อนะครับ
うわー、
อืม
変なパーツがいっぱい
แล้วมันคิดว่ามันมีชิ้นส่วนแปลกๆเยอะเลยนะครับ
あるぞ。ちゃんとアイナに渡しておくからな。
ก็ไอโนน่าจะชอบนะ
帰るときは人に見られないように気をつけてくれよ。
แล้วพอเตือนว่า ระวังอย่าให้ใครเห็นเสร็จปุ๊บสิ่งต่อมาก็คืออินเนฟาเนี่ยวิ่งเข้าข้างหลังมาก่อนเลยนะครับ ก็เลยแบบสมพรปากแบบ
お、どうしたんだ？
ของแท้น่ะ อินเนฟาก็เทียบข้อมูลกับ part ของสิ่งที่เคยเห็นในตัวน็อตคลาย ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะเป็นตัวเทพจันทรานะครับ มีความเป็นไปได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เนื่องจากเช็คข้อมูลแล้ว
帰宅中。
比較って何とだよ。
นี่เลย
ナドクライの月の心臓との類似度きゅうじゅうごパーセント。
เราบอกนักแสดงนะนักแสดงข้อนี้
旅人さんの心拍数の上昇を検知しました。
เออผมลองข้อนี้เขาบอกว่าตรวจพบอัตราการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นของนักเดินทางก็คือพูดได้ง่ายโดนจับโกหกนะครับ
終わったよ。
ตะกี้ผมเลือกไปอีกข้อหนึ่งเนาะ
これでもう二度と壊れないはず。もらった
อ่ะน่าจะใกล้ถึงตรงที่กระตุกแหละ
え、いいねば。
ไอ้น้องก็บอกว่าเออเขาซ่อมพินเสร็จแล้วนะกำลังวิ่งมานะครับบอกคราวนี้คงไม่พังแล้วแหละแล้วก็มาเจออินเนฟาที่กลับมาพอดี
もらった、
ซึ่งตอนแรกจะหลุดพูดเรื่องขนมแหละแต่อันนี้คือไอโนไป
何ですか？
も、もらったパーツ、すごく役に立ったよ。
ซ่อนแล้วเนาะ อืม ไอโนบอกไขซื้อไปชิ้นส่วนชิ้นส่วนเมื่อกี้ใช้งานได้ดีเลยแหละ อินเนฟาก็เลยงงนะครับ
ん？その人は誰？
ไอโนบอกคนที่อยู่ข้างหลังพวกเธอเป็นใครหรอ นี่เลยโคลัมบีน่าทำตัวไม่ถูกนะเราบอกลูกค้าที่กลัวคนแปลกหน้านะครับเอาข้อนี้ไป
あのお姉さん、どこかで見たことあるような。
ไอ้นกก็คุ้นนะแต่เขานึกไม่ออกนะครับ แต่ใดก็ตามเขายังนึกเรื่องขนมอยู่เว้ย
まそんなことより、
กลัวโดนเอาไปนะ
パイモンからもらったお菓子をちゃんと隠しとかないと。
เพราะว่าอินเนฟาควบคุมการกินน้ำตาลของไอโนอยู่นะครับพวกขนมพวกอะไรอะ
そ、その通りだぞ。あと、このパーツ、こいつからお前にって。
ไพมอนบอกใช่แล้วชิ้นส่วนพวกนี้เธอก็เป็นคนเอามาให้เหมือนกันเพื่อเป็นการขอบคุณที่ไอโนะช่วยซ่อมพินให้
修理のお礼だってさ。
え、
แล้วเขาก็ยื่นชิ้นส่วนที่รวมมาให้นะครับ
見せて見せて。うわー、
ไอโนะก็บอกว่า
どれもレアな年代物だ。
มีแต่ชิ้นส่วนเก่าหายากทั้งนั้น
本当にもらっていいの？
ให้ฉันจริงๆหรอ
うん。
อ่าน้องโคลามบอกใช่นะครับ
ありがとう。また修理したいものがあったらいつでも来てね。
ไอโนะบอกขอบคุณนะต่อไปถ้ามีอะไรที่ต้องซ่อมก็มาหาฉันได้เลย
うん。
えっと、じゃ、
ไพมอนบอกเอองั้นงั้นเรากลับก่อนนะไอโนะอินเนฟาเดี๋ยววันหลังมาหาใหม่
じゃあ、オイラたちはそろそろ帰るぜ。アイノ、イネファ、また来るからな。イネファに感づかれる前に、早くコロンビーナを連れてここを離れないと。
ไพมอนบอกต้องรีบพาเดมสเลตออกไปจากที่นี่ไม่งั้นอินเนฟาต้องจำได้แน่
う、うん、またね。
ไอโนะบอกโอเคงั้นไว้เจอกันวันหลังนะ
早くお菓子のカスを片付けないと、イネファにバレちゃったら大変。
ครั้งนั้นก็รีบครั้งนี้ก็รีบนะครับไอโนะบอกต้องรีบกลับไปเก็บกวาดไม่งั้นเดี๋ยวอินเนฟาจะเห็นเศษขนม
さようなら。
อ่ะเขา ลานะครับ หลักๆก็คือตอนนี้แบบ
アイノ。
เอ่ออินเนฟาพุ่งเป้าไปที่ไอโนะแทนก่อนแล้ว หุ้ย
何？
หน้าตาน้องดูหน้าน้องดิ
先ほどもらったパーツですが、備えておきましょうか。
อินเนฟาถามว่าจะเอาชิ้นส่วนพวกนี้มาบูชาไหม
え？どうして？
ไอโนะถามว่าทำไมหรอ
月神からの贈り物かもしれませんから。
อินเนฟาบอกพวกมันดูเหมือนจะเป็นของขวัญจากเทพจันทราน่ะ
え、何言ってるの？後で回路チェックしてあげるよ。
ไอโนะงงนะครับ เขาถามว่าอินเนฟาพูดอะไรน่ะเดี๋ยวฉันค่อยตรวจสอบวงจรให้เธอทีหลังละกันก็คือนึกว่า error นะอันนี้ แล้วก็จบไปเลย โอเค เดี๋ยวเราลองหลัง quest นิดนึงนะครับดูว่ามีอะไรเปลี่ยนไหม ที่ดันกระตุกพอดีอะเนาะ เราก็ play safe เอาเลยเริ่มใหม่มันเลยแล้วกัน ต้องเข้าข้างไหนวะเนี่ยเอาข้างนี้ ไม่มีอันนี้ไม่มีเดี๋ยวต้องลองดูว่ากลับไปที่ฝั่งของตัวพื้นที่ของโคลัมแล้วเป็นไงนะครับ งั้นถ้าดูจากอาการแล้วคุณที่คนที่รู้ว่าเออมีโคลัมอยู่นอกจากเรามากก็คงเป็นไอโนกับอิเดลฟาแหละเพราะเจอ quest นี้เข้าเต็มๆเลยนะครับ คนน็อตคายเนี่ยที่รู้แน่ๆแล้วน่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนว่าเออรู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยสำหรับไอโนนะส่วนอิเดลฟานี่คือปักใจเชื่อไปแล้วแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ น่าจะพอเห็นท่าทีแล้วด้วยแหละ เศร้าเลย เนี่ยสัปดาห์ดึง เจ็ดแปด นาที ไหนดูดิ เหมือนเดิมไหมอ๋ออยู่ข้างบนโอเค แต่ปกติแล้วธรรมดามันจะมีเทคที่ขึ้นไปเจอโคลัมข้างบนได้อยู่เว้ยประมาณเรื่องของพวกที่สูงพวกอะไรพวกเนี้ย อืมดูบันทึก ตอนนี้ได้ดวงที่สี่นะครับ หลักๆก็คือไอโนเนี่ยเป็นคนซ่อมเครื่องดนตรีให้เนาะเราก็ไม่ได้เป็นครั้งแรกด้วยเหมือนจะมาหลายครั้งแล้วเว้ยจนกระทั่งตัวเขาหลอนไปเลยอะ ไหนเอาดิขึ้นไปข้างบน แต่ปกติอะเทคน่าจะไม่เปลี่ยนนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แต่ผมก็อยากให้มันเปลี่ยนนะเว้ยผมคาดหวังเหมือนกันต้องลองดูนะครับ คือผมพยายามนั่งรีเทคของโคลัมหลายทีแล้วเว้ย อ่านี่ไม่มีอะไรเนาะอันนี้ก็คือขึ้นจุดๆๆมา โอเคหยุดอัดได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าผมจะไปทวน week แรกแล้วหน่อยแต่ week สองสามสี่ผมจำได้อยู่ week แรกมันเป็น quest ที่แทรกเข้ามาตอนแรกๆเลยอะคุณที่โคลัมเขาให้พรเราอะใน quest ช่วงของพี่ฟินแก สำหรับ quest หลักของ patch Luna One นะครับ อันที่สองคือ เรื่องความทรงจำเกี่ยวกับการหนีออกจากบ้านนะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของฟาตุยจะมีซิกนอร่ามีอเล็กคิโนแล้วก็มีตัวแซนโดน สามคน อันที่สามคือตัวของจิตรกรน้อยเนาะที่พยายามถ่ายทอดรูปลักษณ์ของเทพเจ้าของเขานะครับเป็นผู้จันทราที่วาดรูปได้ แล้วก็ อันที่สี่ อันนี้ เป็นเรื่องของซ่อมดนตรีที่เกิดขึ้นวันนี้ หวังว่าจะไม่พูดเลขอะไรสลับนะยิ่งมาเบลออยู่ช่วงนี้ แต่ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ผมพิมพ์อีกนิดนึงแล้วกัน จากการหาข้อมูลแล้วก็การเช็คมาหลายรอบแล้วอ่ะ ไอเคสของตัวอันเนี้ย ไอบันทึกเคียงจันทร์เนี่ยครับ มันจะมีระบุอยู่เนาะ มันแล้วแต่ว่าคนเล่นวันไหน คืออย่างผมอ่ะ ผมเล่นแล้วผมเปิด day one เลยเว้ย มันเลยทำให้มันรีทุกวันพุธ แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ มันจะมีการ count down quest อยู่ โดยตัดที่รอบแบบเป็นรอบวันปกติอะคุณ รอบ reset ของวันอะถ้าเป็นบ้านเราจะอยู่ตีสามนะครับ อืม อย่าลืมมาเล่นแล้วกัน เหมือนเป็น quest weekly ที่แบบมันไม่ได้รีตาม week ปกติ มันรีตามจุดที่เราเล่นนะครับ ก็ให้ระวังให้ดูเรื่องนี้ ทำนั้นแหละ แต่คนส่วนใหญ่ที่เล่นตั้งแต่ตอน patch เข้าอ่ะ น่าจะอยู่ที่สี่นี่แหละ ถ้าเขาไม่ลืมอ่ะนะ เพราะทีแรกอ่ะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน คือมันเขียนแล้วมันเขียนไม่ชัดเจนไว้เรื่องบันทึกเคียงจันทร์อ่ะ แต่ว่าผมไม่ย้อนเช็คไลฟ์มาก็เลยค่อนข้างมั่นใจนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ อืม เดี๋ยวก็ตามนะ นี่มาแป๊บเดียว สำหรับใน part ของไลฟ์นี้ก็จะเบรกไปเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากับคอนเทนต์นี้ก็เจอกันใหม่ วันละนิดจิตแจ่มใสนะ ไงก็เจอกันไปก่อนแล้ว